พี่น้อง เพลงฮิตติดกระแสมาแรงมากๆ เป็นเพลงอินดี้อีสาน คนอีสาน คนอีสานปังอีกแล้วพี่น้อง บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกล ก้องห้วยไร่ ก้องห้วยไร่ ทุบสถิติ พี่น้องเอ๋ย เป็นเพลงที่มาแรงที่สุด ดังระดับโลก เป็นอันดับที่ 6 ของโลก พี่น้องเอ๋ย ป๊าด บ่แม่นของประเทศไทย นี่ของโลก พี่น้องเอ๋ย กับผลงานเพลงดอกกระเจียวบานของก้องห้วยไร่ พี่น้อง ศิลปินเทวดาเดินดินเด้ ลาวใจบุญใจทานคือหยังนี่ตั๊ว เอาเงินไปบริจาคยามเขาเจ้าเกิดเหตุนั่นเหตุนี่ น้ำท่วมแผ่นดินไหวลาวไปเบิด หรือว่าไปซอยทางปากใต้ปากต่ำก็ไป ทางจังหวัดน่านก็ไป ชายแดนเขมรลาวก็ส่งเงินไปซอยพี่น้องเอ๋ย อู้ สุดยอด ลาวอันคือได้เงินมาลาวก็ทำบุญไปสิล่ะพี่น้องเอ๋ย มันก็เลยแตกออกไปเรื่อยเนาะ หน่วยบุญลาวนั่นน่ะ เทพบุตรเทวดาก็ซุกยู้สนับสนุนตั๊ว ออกเพลงใดก็ปังเพลงนั้น ล่าสุดนี่เพลงดอกกระเจียวบาน หวงแต่ออกได้ 7 มื้อ 6 มื้อ ตอนนั้นว่า 6 มื้อนี่ 13 ล้านวิวแล้วพี่น้องเอ๋ย ป๊าด ข่าวหลายสำนักก็มาร่วมแสดงความยินดีพี่น้องเอ๋ย แตกล้านตั้งแต่มื้อแรก มื้อแรกเปิดออกบ่ทันไหนล้านแตกดังโป๊ะ แล้ววันแรกไม่ใช่แตกล้านนะ วันแรกแตก 2 ล้านพี่น้องเอ๋ย วันเดียว 2 ล้านแตกดังโป๊ะ ผู้ลางคน เอ็มวี ผู้ลางคน อุ้ย กว่าสิล้านแตกนี่ ถ่าแล้วถ่าอีกพี่น้องเอ๋ย อันนี้แล้วมื้อเดียวแล้วแตก 2 ล้าน ดอกกระเจียวบานก้องห้วยไร่ หลังจากนั้นก็ไล่ไป 3 ล้าน 4 ล้าน 5 ล้าน 6 ล้าน 7 ล้าน 8 ล้าน 9 ล้าน 10 ล้านแตกดังโป๊ะ ในเวลาอันรวดเร็วพี่น้องเอ๋ย และเบ็ดเสร็จ 6 วันแตก 13 ล้าน วันนี้วันที่ 7 เนี่ย จักหน่อยก็ 44 ล้าน พี่น้องเอ๋ย ตกมื้อละ 2 ล้าน สนิทว่าเป็นเพลงที่มาแรงอันดับ 6 ของโลก ปาดโธ่ แน่นอนแต่ว่าได้พระเอกรูปหล่อมาเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอ เป็นเพื่อนเป็นรุ่นน้องกันล่ะ เขาเจ้าฮักแพงแบ่งกันกันตั๊วกับอันพระเอกอันเข้มหัสวีร์นั่นแหม ถือกับก้องเป็นตาหน่ายเข้มหัสวีร์ นางเอกระดับเบอร์ต้นๆ นางเอกเลี้ยงอเจ้านั่นแหม นางเอกอันเบลล่า รานีน เบลล่า น้องเบลล่าเลี้ยงอเจ้านั่นน่ะ พี่น้องเอ๋ย ว้าย ดังกระดอ โพดโพบักโพบักแตง ผู้งาม ผู้งามเนาะ เบลล่าน่ะ ผู้งามอีหลี วันนี้เขาเจ้าไปเบิ่งเอ็มวี ผู้ลางคนก็บ่รู้จักเบลล่า แล้วว่า อุ้ย นางเอกเอ็มวีผู้นี้มาผู้งามคักแท้ คันแม่นได้ไปเป็นนางเอกอันเอ็มวี ไปนางเอกละคร คือสิดีนี่ คือสิดังนี่ พะนะว่า จนว่าน้องเบลล่าได้มาหัวเราะ <laughs> เขาบ่รู้จักลาว ในวงการหมอลำบางคนก็บ่รู้จักเนาะ พี่น้องเอ๋ย แต่ว่าลาวดังมากๆ นะ อุ้ย เลี้ยงอเจ้าผู้ใดสิบ่ได้เบิ่งเนาะ อันหนังย้อนยุคนั่นแหม สวยงามพระราม 8 ตอนนี้ก็เป็นอันดับ 1 ของประเทศไทย แล้วก็เป็นอันดับ 6 ของโลกนะ ผลงานเพลงดอกกระเจียว เข้าไปดูเลย รวมไปถึงเบื้องหลังของการถ่ายทำ โดยมีพระเอกต้องเตมาเป็นผู้กำกับ ผู้กำกับพันล้านน่ะ มาเป็นผู้กำกับ MV อย่างนี้ให้สุดยอด แล้วคัดตั้งแต่ระดับมือโปรเลย พระเอกกะเข้มหัสวีร์ นางเอกกะเบลล่า ราณี ผู้กำกับกะต้องเต พุ้นน่ะ สุดยอด ฉะนั้นแล้วเป็นหนังคนอีสาน จงภูมิใจในความเป็นเลือดอีสาน เข้าไปดูด่วนเลย อันดับ 6 ของโลก สุดยอดพี่น้องเอ๋ย <laughs> ดอกกระเจียวบาน ก้องห้วยไร่ เสียงอื่นคนเก่าเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ